สวัสดีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาคาร์ซีทสำหรับเด็กโตค่ะ ที่มีความนุ่มสบายคงทนสามารถใช้งานได้ยาวนานต้องนึกถึงนี่เลยค่ะ Chicco Kidfit Cleartex Car Seat แบบ ทู in วัน ค่ะสำหรับสีที่มีให้เลือกนะคะมี สอง สีค่ะ สีที่นำมาโชว์นี้นะคะ เรียกว่าสี Obsidian ค่ะ ซึ่งจะเป็นสีดำออกเทานะคะ มีความหรูหราแล้วก็ดูสปอร์ต ส่วนอีกสีหนึ่งนะคะ คือสี Drip ค่ะสำหรับคำว่า two in one นะคะ หมายความว่าสามารถใช้ได้ สอง โหมดค่ะ โหมดแรกนะคะ เรียกว่า Harness Mode ค่ะ เหมาะกับน้องๆ หนูๆ ที่มีส่วนสูงตั้งแต่ เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตรเป็นต้นไปค่ะสำหรับพนักพิงนะคะ จะปรับเอนได้ สอง ระดับ และมี DuoZone ค่ะ ปรับความสูงได้ สิบ ระดับค่ะ โหมดที่ สอง นะคะ ก็คือ Booster Car Seat ค่ะ ไม่ต้องใช้พนักพิงนะคะ แต่ว่าจะมีที่เกี่ยว belt ค่ะ เอาไว้เกี่ยวกับ belt ของตัวรถนะคะ เพื่อที่จะให้ belt ของตัวรถค่ะ แนบบริเวณไหล่ของน้องพอดีค่ะ และสำหรับเบาะนะคะ มีความนุ่มปลอดภัยค่ะ ป้องกันการกระแทกบริเวณศีรษะ แล้วก็หลังได้รับการรับรองจาก Greenguard Gold ค่ะ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ค่ะ ตัวเนื้อผ้าตัวนี้นะคะทำจากโพลีเอสเตอร์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ที่มีความทนทานมากกว่าผ้าฝ้ายนะคะ ทนไฟระบายอากาศป้องกันความชื้นค่ะ และไม่ก่อให้เกิดเชื้อราและการแพ้และที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังมีความคงทนแข็งแรง เพราะว่าทำจากวัสดุโฟม สอง ชั้นค่ะ และนอกจากนั้นนะคะยังมาพร้อมกับฟังก์ชันที่วางแก้วทั้งสองข้างค่ะ ซึ่งสามารถที่จะพับเก็บได้นะคะแบบนี้เลยค่ะ และตัวนี้นะคะยังมีน้ำหนักเบาค่ะ ติดตั้งขนย้ายสะดวกค่ะ มีสาย LATCH นะคะสำหรับยึดกับ ISOFIX ของรถยนต์ค่ะ และได้รับมาตรฐานความปลอดภัยจาก เอฟ เอ็ม วี เอส เอส สหรัฐอเมริกาค่ะ และสำหรับคาร์ซีทที่มีความนุ่มสบายคงทน และได้รับการประกันถึง ห้า ปีตัวนี้นะคะ มาในราคาเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บาท สำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะคะ ง่ายมากค่ะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ kiddo pacific dot com หรือว่าตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำค่ะ